เป็นตึงๆครับผม อยู่บ่ เอาอยู่ โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆ ไอ้เหี้ย ปื๊ดพี่น้อง ใส่นี่ไหม มึงโฟมเฮาในเปียง ให้นี่ <laughs> ปลาไหลไหลเหลียอยู่บ่เอา โอ้ยคือเป็นที่ อุ้ยอยู่ ของแท้พ่อพี่น้องครับเมืองในเวียงคุณนะ โอ้โห เอาแล้วครับผม ดูอะไรครับเพราะว่าเข่าพัน มันเข่า กอหญ้าพันอุ่มลุ่ม พี่น้องมึง อยู่บ่เอา อุ้ย บายถือ อู้เบ็ดง่างไปเลยครับผม เมืองครับเอาอีกแล้ว ไม่ปลาไหลสิเนาะ แต่ว่าหันคือ มันช่วงบ่ายถืออยู่ไหม เอา หลังต่อมาครับผม นี่ ดึงจนจำ ดึงจนจำ สิอยู่บ่ ล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้บ่ โอ้ตัวงาม ตัวงามคือเก่าพี่น้อง อือหือ สวยๆ ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ก็ยิงไปแล้วครับผม สี่ประตูต่อสอง <laughs> สองหลังแล้วมันง่างครับ กับหลุด สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วไม่ฟังนี่คือหกเถอะเนาะ เราสิมาซ้ำไม้ ดงปลาไหลที่เห็ดเบ็ดเฮา หักแล้วก็เห็ดเบ็ดผมง้าง นี่แหละครับให้นี่แหละ นี่ มันคือหกแท้ฟังหน่อย ฟังนี่พอใส่ได้อยู่ นี่มาใส่หม่องที่บ่เคยใส่สันเดพี่น้องครับ เอา ยังอีกเลยนี่ ไอ้นี่บ่ค่อยมีปลาดอกลองใส่หรอก สิทิ่มไว้ซื่อๆ ลองมึง มันหกไหมครับเนี่ย ไม่รู้ว่าปลาสิมาถึงบ่ ว่าน้ำก็เลิกอยู่เลย ปกติเขาสิใส่อยู่ฝั่งทางไหนพุ่น ลองหม่องที่บ่เคยใส่มัน ปลาไหลหลายครับให้นี่แต่ว่ามันสิอยู่ฝั่งพุ่น โอ้ยางหกเลยพี่น้อง เมืองเอาโลดครับ มาผิดหม่องแล้ว เดี๋ยวมาแล้วก็ใส่ครับผม ใส่อย่างเดียว ลุย ขี่กระเดียนออกยามมื้อเช้าครับ ไปหาเจ็บเอาเนี่ย น้ำบ่เลิกปานใด ลองมือซื่อๆดอกพี่น้อง แล้วสิโค้งไปใส่ทางเก่าพุ่นล่ะ โอ้โห ปลาล้วนๆตัวนี้ คลิปที่แล้วใส่เบ็ดคันครับวันนี้กลับมา ไม้นี่ใส่เบ็ดคันมาได้หรอก ปลาไหลมันหลาย โอ้ยางหกพี่น้อง ลองมึงครับ ที่อ้อมไปหมองที่มัน เฮ็ดเบ็ดผมง่างล่ะใส่ไปหมองเก้าล่ะ ล้างแค้นโดยเฉพาะเลย ให้นี่แหละพี่น้อง ไปลุยครับ ตั้งใจมาล้างแค้นโดยเฉพาะเลยพี่น้องหมานี่ หมายปลาไหลใหญ่เฮาล่ะ เฮ็ดผมแสบมื้อนั้น เสียงมันจะจ่อ นี่จะของแท้เด้อพี่น้อง ปลาไหลอยู่นี่ โอ้โหเป็นหยังครับเอาบ่อยู่เลยมื้อนี้ เบ็ดทั้งง้าง ทั้งหักครับผม อยู่ซื่อน่ะกันแท้น่ะ ใส่ไว้หม่องเก่าเลย เดี๋ยวถ้าติดตามกันเบิ่งครับผม นี่มีแต่ห้อยหนูตัวนี้ ทำมาลุ้นนับกัน เป็นจังได โอ้บักหญ้าหลายครับเลย บักเต็มกางเกงเลย ที่ล้างแค้นสำเร็จบ่ มื้อเช้าหูกันครับพี่น้องนี่เขาใส่หมดแล้วล่ะแถวนี้ ไปครับผม เจอกันมื้อเช้าครับ นี่พี่น้องสร้างปลาไหลใหญ่ มันอยู่ในนี่แหละที่มันออกไปทางนอกที่ปลาไหลหลายๆมันเป็นสร้างหินครับ มันเขาแท่งบ่ได้ มันหลบอยู่ใต้หิน น้ำแห้งนะครับบ่มีน้ำเลยตอนแรงๆ มันขุดกับขุดบ่ได้เพราะว่ามันมีแต่หินปลาไหลมันเลย เดี๋ยวผมมาเคยมาใส่เบ็ดอยู่นี่แหละ ได้สั่ง ถือบักย่างหลายตัว นี่แหละครับสั่งที่มันปลาไหลใหญ่หลายๆมันเป็นตมแล้วก็เป็นหินอยู่ข้างล่าง ปลาไหลมันก็เลยหลายครับอยู่นี่มันก็แพร่ออกมาแถวๆนี้แหละ แตกออก บริเวณนี่ ถ้าใส่มานี่ได้มันมัน สามสิบสี่สิบโตแล้วติพี่น้อง ที่บักใหญ่ บักใหญ่ๆเลย แถวนี้เลยล่ะ นี่ต้องห้อยถือป่าเลย ไปพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเวลามา ล้างแค้นหมานี่ ยามเบ็ด โอ้ เปียกเหมือนเราพี่น้องครับ ตัวสีย่างมาหอด <laughs> เพิ่ง พี่เต้นหมอก หมอกลงครับผม ขาวไปหมดเลยพุ่น เห็นป่ะครับขาวๆ โอ้ยตกหลุม โอ้ <laughs> หกปันเดยังบูมาอยู่เลยพี่น้องมึง หกตะมองนี่ละ ตรงไปนี่ บรรยากาศยามเช้าๆ นี่เบ็ดเฮา โอ้น้ำเลิกเสย ไม่มีอะไร หลังแรก ปลามันติขึ้นมาบ่บูครับนี่ ผมมาใส่ร่องมันซื่อๆเด้อพี่น้อง ผมบอกว่าหามัน อยู่ฝั่งนี้ก็มี หืม เป็นตึงๆ เป็นตึงๆครับผม อยู่บ่ เอาอยู่ โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆ ไอ้เหี้ย ปื๊ดพี่น้อง ใส่นี่ไหม หลังที่สองก็เอาเลยครับผม อืม มีแต่รุ่นนี่แหละ ดงปลาไหลไงเฮาผมบ่จม เรียกว่าบ่ถือเด้ มาหมองหกหกกับมี แต้มแรกมาแล้ว ลุยต่อ หมึกย่างหกเลย เปียกหมดแล้วพี่น้อง เสื้อผ้าเปียกหมดแล้ว ฝั่งนี้บ่มีปลาอีหลี อยู่โคกคักโพด ให้นี่ล่ะที่มันเฮ็ดเบ็ด ทั้งห่างทั้ง ทั้งง้างทั้งหัก เพราะว่า กล้องก็ได้ นี่ละให้นี่ละพี่น้อง แต่ว่าอยู่ฝั่งผุ่นผมใส่ไปอยู่ เดี๋ยวถ้าไปเมือง มันที่เขามากินเบ็ดอีกบ่ อุ้ยจมน้ำมับเลยพี่น้องครับ โอ้โห ทางนี้บ่มีหยัง เอาอันจมน้ำก้อนนี่เบิ้งครับผม พี่น้อง มึงโฟมเฮาในเปียง ให้นี่ <laughs> ปลาไหลไหลเหลียอยู่บ่เอา โอ้ยคือเป็นที่ อุ้ยอยู่ ของแท้พร้อมพี่น้องครับเมืองในเวียงคุณนะ โอ้โห โอ้โห อะไรกันครับนี่ บ้าไปแล้วครับ ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ ยิงไปแล้วครับผม สองประตูต่อศูนย์ ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง เมืองในเวียงครับมีแต่ของแท้ แต่ละตัว บ่ต้องห่วงเลยหมายนี่ ปลาไหลหลาย เดี๋ยวขอเจ็บก่อนว่าถือก ถือกอีกไทยเมืองอีกครับ ถือกเลยครับถือกพี่น้อง ปลาดุกครับ เห็นละ นี่ ปลาดุกเป็นพร้อม ปลาดุกปีนี้ ปลาดุกก็ได้ ไปครับผมบาทนี่ ลุยฟังผุ่น มันหกหลายผมเลยบ่ใส่ครับมังนี่ มันกระโดด เปียกเหมือนเหรอ เอาแล้วครับผม ดูอะไรครับกอเข่าพัน มันเป็นเข่า กอหญ้าพันอุ่มลุ่ม พี่น้องมึง อยู่บ่เอา อุ้ย บายถือก บ่แม่น ปลาไหลได้พี่น้อง มันดิ้นครับ ใช่ล่ะ จะว่าหลุดไปแล้วเด้อ อุ้ยแม่นอีหลี หลุดครับผม อุ้ยบายถือโตไหมพี่น้องครับ เสียดายเด้ ที่จังปลาดุกเนี่ยแหละ อู้เบ็ดห่างไปเลยครับผม เมื่อครับเอาอีกแล้ว ไม่ปลาไหลสิเนาะ แต่ว่าหันคือ มันช่วงบ่ายถืออยู่ไหม เมื่อ โอ้ อาจจะมาล้างแค้นกับเบ็ดง่างอีกแล้วพี่น้องครับ พันคักพันเนี่ย <laughs> เล่นเบ็ดผมอีกแล้ว เบิ่งครับบิดไปคนละทางเลยพี่น้อง ปลาอย่างครับ เอ๊ะบายถืออยู่ไหมว่าหัน คือบ่แม่นเนาะ บายถืออหย่างบ่ครับ ว่ามันปลาดินได้นะ โอ้ย เล่นอีกแล้วไม้นี่ เล่นผมอีกแล้ว เอา หลังต่อมาครับผม นี่ ดึงจนจำ ดึงจนจำ สิอยู่บ่ ล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้บ่ ใช่ละเสียก อยู่ส่วนตัว <laughs> บนหลอดครับตัวนี้ จะรอดจากเงื้อมืออันดำดำ คู่รูขี่ดีคู่นี้ไปได้จังไหน หลุดไปแล้วเนาะตัวหนึ่งว่าหัน เบ็ดง่างเม็ด โอ้ยติดน้อยเดียวเกือบหลุดพี่น้อง ติดแค่ปากนิดนึง อ่ะ ยิงไปแล้วครับ สามประตูต่อศูนย์ครับ ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ครับ ยิงไปแล้วครับผม <laughs> เบ็ดง่างอีกเลยไม่เอา เงือดไหล เป็นไงพี่น้อง ไม่ต้องห่วงเลยหมายนี่ ปลาไหลหลายครับ ยอมเลย ซ้ำจะว่าจักเทียอะไรนี่ สามสี่เทียเหรอ เอามาถือครับ สองลังนี่ เอาอีกแล้วพี่น้องครับโฟมมึง อยู่ใต้น้ำหมดนะ มึงครับผม มันดึงลงไปอ่ะ เอ้ย สิอยู่บ่นี่ ดึงคักดึงเนี่ย <laughs> บ่อยู่ครับผม เอ้ย เด่นผมอีกแล้ว มาเมืองดวงเบียดกัน เฮ้เฮ้ <laughs> ง่างบ่ ดวงเบียดกับบ่ง่างครับ แต่ว่าเป็นอย่างค่อยเอาบ่อยู่ เบ็ดเรายังเหลืออีกเยอะ ไม่เป็นไร เงียบบ่หมดเลยตัวนี้ บะ สองหลังแล้ว เหรียญเฮา สองประตูต่อสามแล้ว สูสีกันแล้วไป โอ้โหถือปลาดุกใหญ่พี่น้อง ตายครับ แต่ก็ตายไม่ไหมตรงนี้ วันบ่ถืออหย่าง ตัวงามครับตัวงาม หันก็ได้ปลาความาตัวหนึ่งนะครับ ตัวบ่ใหญ่ วันบ่ถือ อ่ะ ยังได้เรื่อยๆอยู่ครับผม มือแรงก็สิเล่นไม้นี่อีกคือเก่าแหละครับผม ใส่มาอยู่แถวๆนี่แหละ อีกว่าหลังนี่ โอ้ซื่อๆอยู่ พี่น้อง หลังนี้ดึงครับ โอ้น้ำย่างเด็ก แต่บ่อยู่แต่ อู้อยู่อยู่ อยู่ครับผม นี่ วันบ่อยู่ โอ้ตัวงาม ตัวงามคือเก่าพี่น้อง อือหือ สวยๆ ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ก็ยิงไปแล้วครับผม สี่ประตูต่อสอง <laughs> สองหลังนะมันง่างกับ กับหลุด อีกสามสี่หลังพี่น้อง แค่นี้แหละ ไป ห้อยหนูเลยพี่น้องนี่ ท้องหนูแลน โอ้ยน้ำเล็ก มันมีปลาไหลป่ะแถวนี้ ซื่อๆอยู่ นั่น ไม่มีห้อยดึงเลยพี่น้องน้ำมันหลายโพด บนแรงใส่ฟังพุด ซ้ำไม้เก่า ซ้ำมันอยู่นี่แหละ มันหมานอยู่นี่นะพี่น้อง เขาก็หากินแต่อยู่นี่แหละ บ่ดับแนวดอก บ่อึด เอาเลี้ยงปลาไหลอยู่แถวนี้ หลาย หลังสุดท้ายครับผม โอ้ยโฟมขาดซ้ำโอ้ย บ่ถือซ้ำ โฟมสีก โฟมใหม่บ่ดีเลย ดึงแห้งกับว่าได้ เห็นปะ ขาดเลยพี่น้อง ไปครับผม ขอเก็บนี่ก่อน หนึ่งพี่น้อง ผลงานเท่าวันนี้ครับ <coughs> โอ้ยแมงบินเข้าปาก เออ ว่าต้องห่วงเลยมาหมายนี่ เมืองครับผม ทำสิกินปลาไหล เมืองอรวด <laughs> โอ้โห สี่เต็ม ปลาดุกกระโตงาม ปลาดุกเป็นตัวหนึ่ง ปลาคอนี่ตัวหนึ่งบริไทยเมืองตายใหม่ๆเลยครับเนี่ย น้อง นี่แหละครับปลาปีนี้ ปลาคอกับปลาดุกปีนี้ มันบ่ใหญ่เลย ปลาดุก ปลาดุกหัวปี ปลาดุกต้นปี ปลาไหลสี่ หลุดไปสองครับผม ก็ถือว่าล้างแค้นได้ บ่สำเร็จหรอก เพราะว่ามันเล่นเบ็ดเท่าอีกแล้วพี่น้อง นี่หลังนี่ หลังก็หนีเลย เล่น เล่นเบ็ดง่างอีกแล้วครับผม ยอมเลยสวยเหรอ ไป ฝ่าไปเหตุงาน เป็นไรกะ คือเก่าแล้วพี่น้องครับ ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมา ผู้ใดที่เข้ามาเมืองกะ ฝาก กดติดตามครับ กดไลค์ ให้กำลังใจ ช่องน้อยๆช่องนี้ในเด้อครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮา ซอยสนับสนุน เพจแล้วก็ YouTube เฮาก็ ง่ายๆเลยก็คือกดไลค์ให้นี่แหละพี่น้อง เพื่อให้คนอื่นเห็นคลิปเฮานำ เปียกเม็ดมื้อนี้ น้ำหมอกเริ่มลงละ ลงแต่หมู่บ้านนี่ละ เสียผ้าเปียกเม็ด นี่แหละครับผมวิถีชีวิต อีสานบ้านเฮา เกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้ดักหนู หลายหนู เห็นไว้หลายหม่อง กันแท้นี่ก็เห็น ฟังทั้งพุ่นก็เห็น ห้อยมันกิน หามันขุดหากิน เออมันจะใส่เบ็ดกบดีแต่น้อย ปีนี้ว่าท่านเห็นกบจักโตอยู่ ไปเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง ลากันไปกับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮายามเช้าๆขอบคุณหลายๆครับผม น้ำหมอกน้ำค้าง